เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาอัปเดตสำหรับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวจาก Facebook นครินทร์กลิ่นซ้อนนะคะ โดยได้โพสต์อัปเดตว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 2566 ฉบับล่าสุดนะคะ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ 12 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไปนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมนะคะ ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปี 2566 โดยที่เป็นการสมควร ปรับปรุงหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย และพระราชบัญญัติผู้สูงอายุปี 2546 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 69 และมาตรา 77 แห่งพระราชบัญญัติเทศบาล ปี 2496 มาตรา 5 และมาตรา 88 แห่งพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ปี 2537 มาตรา 6 และมาตรา 90 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยา ปี 2542 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจึงออกระเบียบไว้ดังนี้ ข้อ 1 ระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปี 2566 ข้อ 2 ระเบียบนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะคะ มีสาระสำคัญอาทิข้อ 4 ในระเบียบนี้ผู้สูงอายุหมายความว่าบุคคลซึ่งมีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เบี้ยยังชีพหมายความว่าเงินที่รัฐมอบให้แก่ผู้สูงอายุตามกฎหมาย เพื่อใช้ในการยังชีพ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหมายความว่าเทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล และเมืองพัทยาผู้บริหารท้องถิ่น หมายความว่านายกเทศมนตรี นายกองค์การบริหารเมืองพัทยานะคะ หมวด 1 คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพ ข้อ 6 นะคะ ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1 มีสัญชาติไทย 2 มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3 มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งได้ยืนยันสิทธิ์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และ 4 เป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนะคะ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปี 2566 นะคะ นี่เป็นการอัปเดตจากเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะคะ เรื่องระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 2566 ฉบับล่าสุด ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ 12 สิงหาคมนี้เป็นการอัปเดตล่าสุดนะคะ